การเตือนภัยหลอกลงทุนครับ รอบนี้มาในรูปแบบของอาศัยจังหวะทองขึ้น หลอกว่าเป็นห้างทองต่างๆ นานาลงทุนทองคำเปิดพอร์ตหุ้นทองอะไรต่างๆ มั่วไปหมด ไม่มีจริง แล้วก็โฆษณาว่าลงทุน หนึ่งพัน ได้ปันผลวันละนะ สามร้อยกว่าบาท แล้วก็ลงทุน สามพัน ได้ปันผลวันละ เก้าร้อยกว่าบาท เธอไม่มีจริง ถ้ามันลงแล้วมันรวยขนาดนั้นนะเขาก็ไปกู้ธนาคารมันลงไม่ดีกว่าหรอ คิดแค่นี้ก็จะมาถึงมือเธอเหรอ ไม่ถึง เขาก็ไปขอเงินขอกู้เอา แล้วก็มาลงพันล้านร้อยล้านล้านทองเขาก็มีทองมี asset เขาไม่มารอโปรโมทบ้าๆบอๆตลกมันไม่มีจริง อย่าไปหลง แล้วไม่ต้องโทรไปถามร้านทองหรอก สงสารร้านทองด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะ คนโดนหลอกเยอะมาก คือเขาจะไปเอารูปภาพนะครับของพริตตี้อะไรที่เคยไปไลฟ์ขายของในร้านทองนี่แหละ เขาก็มีไลฟ์ส่งไลฟ์สดนะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เอาไปใช้พากย์เสียงทับอีกทีหนึ่งปากก็ไม่ตรง อุร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นน่ะถ้าได้ยินหรือได้เจอพบเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยกันกด report ช่วยกันกดสแปมอย่าเลื่อนผ่าน เป็นพลเมืองที่ดีนิดนึง คือช่วยกันกด report เพราะเราอะไม่อยากให้คนตกเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นเห็นต้องรีบกด report นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็รู้ทันมิจฉาชีพนะ อย่าหลงเชื่อนะ ไม่มีจริงนะ ลงทุนพันหนึ่งได้วันละสามร้อยไม่มีจ้า